คุณรู้ไหมว่า มีบางอย่างในตัวคุณที่ไม่เคยหลับเลยแม้แต่วินาทีเดียว แม้ในตอนที่ร่างกายของคุณล้มตัวลงบนเตียง หายใจเบาๆ ปิดตา ปล่อยทุกอย่างให้จมหายไปในความมืด จิตของคุณยังคงตื่นอยู่เสมอ และถ้าคุณเข้าใจกลไกตรงนี้ได้ คุณจะรู้ว่าการนอนหลับ คือช่วงเวลาทองของการเสกเงินเข้าชีวิต คนส่วนใหญ่เข้าใจผิดว่า รายได้มาจากการทำงานหนัก การอดนอน การพยายามให้ถึงที่สุด แต่ถ้าการทำงานหนักคือคำตอบ ทำไมหลายคนถึงยังอยู่ที่เดิมทั้งๆที่เหนื่อยแทบตาย ทำไมบางคนกลับมีรายได้มากขึ้นทั้งที่ใช้เวลาน้อยลง ทำไมบางคนดูเหมือนดึงดูดโอกาสดีๆ ได้โดยไม่ต้องพยายาม คำตอบไม่ได้อยู่ที่แรงกาย แต่มันอยู่ที่แรงจิต คืนหนึ่งผมนั่งคิดเรื่องนี้ ผมมองย้อนกลับไปในช่วงเวลาที่เคยทำงานจนแทบขาดใจ ตื่นเช้านอนดึกทำทุกอย่างที่คิดว่าถูกต้อง แต่ผลลัพธ์กลับไม่ต่างจากเดิม เหนื่อยมากขึ้น แต่เงินกลับไม่เพิ่มขึ้น ในตอนนั้นเอง ผมเริ่มสงสัยว่า หรือผมอาจจะเข้าใจเกมแห่งความมั่งคั่งผิดทั้งหมด จนกระทั่งวันหนึ่ง ผมได้ยินประโยคหนึ่งที่เปลี่ยนชีวิต เขาพูดว่า ถ้าคุณรู้จักตั้งโปรแกรมจิตใต้สำนึกก่อนนอน คุณสามารถดึงดูดเงินได้แม้ในขณะที่คุณหลับ ตอนแรกผมหัวเราะออกมา มันฟังดูเพ้อฝันใช่ไหม แต่เมื่อผมเริ่มศึกษาลึกลงไป ผมพบว่ามันคือวิทยาศาสตร์ล้วนๆ เวลาคุณนอนหลับ สมองของคุณไม่ได้หยุดทำงาน มันกำลังเชื่อมโยงข้อมูลทั้งหมดที่คุณได้รับในแต่ละวัน มันจัดเรียง ประมวลผล และตีความทุกสิ่งที่คุณเห็น คิด และรู้สึก ในช่วงเวลานี้เอง จิตใต้สำนึกจะเปิดกว้างที่สุด มันจะรับทุกสิ่งที่คุณฝากไว้ก่อนหลับ ถ้าคุณฝากความกลัว ความกังวล ความไม่มั่นใจ สมองจะเอาขยะเหล่านั้นไปสร้างโลกเดิมให้คุณในวันรุ่งขึ้น แต่ถ้าคุณฝากพลังงานใหม่ ฝากคำถามใหม่ ฝากภาพแห่งความเป็นไปได้ สมองจะเริ่มทำงานเพื่อสร้างความจริงใหม่ให้คุณโดยอัตโนมัติ มันไม่ใช่เรื่องเวทมนต์ แต่คือระบบปฏิบัติการของจิตใจมนุษย์ ลองคิดดูนะ ถ้าคุณเข้านอนทุกคืนด้วยความกังวลเรื่องหนี้ เรื่องงาน เรื่องที่ยังไม่เสร็จ คุณกำลังส่งคำสั่งให้สมองสร้างโลกแบบนั้นซ้ำๆ คุณจะตื่นขึ้นมาในพลังเดิม เหนื่อยเดิม คิดแบบเดิมและได้ผลลัพธ์แบบเดิม แต่ถ้าคุณรู้วิธีตั้งคำถามที่ถูกต้องก่อนนอน คุณกำลังใช้จิตใต้สำนึกเป็นเครื่องมือสร้างความมั่งคั่งที่ทรงพลังที่สุดในชีวิต ผมเริ่มทดลองกับตัวเอง ทุกคืนก่อนนอน ผมหยุดทุกความคิด แล้วถามคำถามง่ายๆ พรุ่งนี้ฉันจะมีรายได้เพิ่มขึ้นจากสิ่งที่ฉันรักได้ยังไง แค่นั้นเอง ไม่มีการบังคับ ไม่มีการคาดหวัง ผมแค่ถามแล้วปล่อยให้มันอยู่ในใจ เหมือนการปลูกเมล็ดพันธุ์ลงในดิน แล้วคุณรู้ไหม สิ่งที่เกิดขึ้น มันมหัศจรรย์มาก บางเช้าผมตื่นมาพร้อมไอเดียใหม่ๆ บางวันระหว่างอาบน้ำอยู่ดีๆ ก็มีทางออกโผล่มาในหัว บางครั้งขณะขับรถ ผมกลับมีแรงบันดาลใจแปลกๆ เหมือนมีใครมากระซิบคำตอบให้ ผมเริ่มเข้าใจว่าจิตใต้สำนึกทำงานหนักกว่าผมหลายเท่า มันไม่หยุดพัก มันไม่ล้า และมันฉลาดกว่าที่เราคิด เพียงแต่คนส่วนใหญ่ไม่เคยใช้มันอย่างถูกวิธี คุณรู้ไหมว่าช่วง 5 นาทีสุดท้ายก่อนหลับ คือช่วงเวลาศักดิ์สิทธิ์ที่สุดของวัน มันคือประตูเชื่อมต่อระหว่างจิตสำนึกและจิตใต้สำนึก ทุกคำที่คุณคิด ทุกภาพที่คุณจินตนาการ จะถูกส่งตรงเข้าสู่โลกภายในทันที และนั่นคือเหตุผลว่าทำไมคนที่นอนหลับไปพร้อมความกังวล มักตื่นขึ้นมาในความเหนื่อยล้า แต่คนที่หลับไปพร้อมความตั้งใจ มักตื่นขึ้นมาพร้อมโอกาสใหม่ คืนนี้ก่อนคุณนอน ผมอยากให้คุณลองสิ่งหนึ่ง อย่าเข้านอนพร้อมปัญหา ให้เข้านอนพร้อมคำถามสร้างสรรค์ ไม่ใช่คำถามแบบทำไมฉันถึงจน แต่ให้ถามว่า ฉันจะเปิดรับความมั่งคั่งได้อย่างไรในแบบที่ฉันรู้สึกดี ไม่ต้องไปกังวลว่าจะได้คำตอบเมื่อไหร่ แค่ปล่อยให้คำถามนั้นอยู่ในใจคุณเบาๆ เพราะขณะที่คุณหลับ สมองคุณจะเริ่มค้นหาคำตอบให้โดยอัตโนมัติ นี่คือวิธีที่อัจฉริยะหลายคนในโลกนี้ใช้ โทมัส เอดิสันมักตั้งคำถามก่อนนอน อัลเบิร์ต ไอน์สไตน์เองก็เคยพูดว่า เขาได้คำตอบสำคัญหลายครั้งจากภาวะระหว่างหลับกับตื่น และมันไม่ใช่เรื่องบังเอิญเลย เพราะในช่วงนั้นสมองจะเข้าสู่ภาวะเชื่อมต่อสูงสุด ข้อมูลทุกอย่างในชีวิตคุณจะถูกร้อยเป็นภาพใหม่ นั่นคือช่วงเวลาที่จิตอัจฉริยะทำงาน แต่คำถามคือ คุณกำลังให้มันทำงานกับอะไรอยู่ คืนนี้คุณจะป้อนความกลัว หรือความเป็นไปได้ลงไปในใจของตัวเอง เพราะทุกคืนคือสนามแห่งพลัง ที่คุณสามารถสร้างโลกใหม่ได้ โดยไม่ต้องออกแรงเลยแม้แต่นิดเดียว
เมื่อคุณเข้าใจเกมของจิต คุณจะไม่ต้องเหนื่อยอีกต่อไป ผมอยากให้คุณลองนึกภาพตามนะ สมมุติว่าคุณกำลังทำงานหนัก เหนื่อยแทบขาดใจ แต่เงินที่ได้กลับไม่ต่างจากเดิม คุณรู้สึกเหมือนเดินอยู่บนสายพาน เดินเท่าไหร่ก็ยังอยู่ที่เดิม นี่คือสภาวะของคนส่วนใหญ่ในโลก ที่ยังไม่เข้าใจกลไกของจิตใต้สำนึก พวกเขาเชื่อว่าการทำงานหนักเท่านั้น คือเส้นทางสู่ความร่ำรวย แต่ความจริงคือ การทำงานหนักแบบไม่เข้าใจจิตตัวเอง ก็เหมือนการพายเรือทวนกระแส คุณจะเหนื่อยมากแต่ไม่ไปไหนเลย ผมเคยเป็นแบบนั้น ผมทำทุกอย่างที่โลกบอกให้ทำ ตั้งนาฬิกาปลุกเช้า ทำงานเกินเวลา ไม่หยุดพัก แต่ในใจกลับรู้สึกว่างเปล่า เหมือนพลังที่เทลงไปหายไปเฉยๆ ผมเริ่มตั้งคำถามว่า ทำไมบางคนเหมือนดึงดูดเงินได้ง่ายจัง ทำไมเขาดูสบาย แต่ชีวิตกลับไหลลื่นกว่า จนวันหนึ่ง ผมได้เรียนรู้ความจริงข้อหนึ่งที่เปลี่ยนผมไปตลอดกาล มันคือความจริงที่ว่า จิตของคุณไม่เคยหยุดทำงาน แม้ในขณะที่คุณหลับ ในช่วงกลางวัน เราใช้จิตสำนึกเพื่อจัดการสิ่งต่างๆ รอบตัว แต่ในตอนกลางคืน จิตใต้สำนึกคือผู้รับไม้ต่อ มันทำงานแทนคุณอย่างเงียบๆ และสิ่งที่มันทำคือ การจัดระเบียบข้อมูลทั้งหมดที่คุณได้คิด ได้รู้สึกในแต่ละวัน คำถามคือ แล้วคุณให้มันทำงานกับข้อมูลแบบไหน ถ้าคุณป้อนความกลัวลงไป มันจะหาทางทำให้ความกลัวนั้นมีชีวิต ถ้าคุณป้อนความขาดแคลนลงไป มันจะหาทางสร้างเหตุการณ์ที่ทำให้คุณรู้สึกขาดแคลนอีก แต่ถ้าคุณป้อนความเป็นไปได้ ความมั่งคั่ง ความรู้สึกขอบคุณลงไป มันจะสร้างเส้นทางใหม่ โอกาสใหม่ และแรงบันดาลใจที่คุณไม่เคยคิดมาก่อน ผมจำได้ว่า ครั้งแรกที่ลองเปลี่ยนจากคิดปัญหาเป็นตั้งคำถามสร้างสรรค์ก่อนนอน ผมแค่พูดในใจว่า คืนนี้ขอให้จิตของฉันเชื่อมต่อกับทางออกที่ง่ายที่สุด เพื่อให้ฉันก้าวไปสู่ความมั่งคั่ง แล้วผมก็แค่ปล่อยให้มันทำงาน ไม่ต้องพยายามหาคำตอบ เพราะคำตอบจะมาหาคุณในเวลาที่เหมาะสม อาจจะมาในรูปของไอเดีย ความบังเอิญ หรือคนบางคนที่คุณเจอโดยไม่ตั้งใจ นี่คือการทำงานร่วมกับจักรวาลผ่านจิตใต้สำนึกของคุณเอง และสิ่งที่น่าทึ่งที่สุดคือ มันทำงานแม้ในขณะที่คุณหลับๆ ดังนั้น อย่าปล่อยให้คืนของคุณสูญเปล่าไปกับความเครียด ใช้คืนของคุณเพื่อสร้างความมั่งคั่ง เพราะจิตใจของคุณไม่เคยปิดเครื่องแม้แต่คืนเดียว
เมื่อจิตของคุณเริ่มเปลี่ยน ความจริงทั้งโลกจะขยับตาม มีบางอย่างเกิดขึ้นในชีวิตผม หลังจากผมเริ่มฝึกตั้งโปรแกรมจิตก่อนนอนทุกคืน มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่มันคือกฎของพลังงานที่ทำงานอย่างแม่นยำ สิ่งที่ผมเริ่มสังเกตคือ ทุกเช้าที่ตื่นมา ความคิดผมไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ก่อนหน้านั้นผมตื่นขึ้นมาพร้อมเสียงในหัวว่า วันนี้จะเหนื่อยอีกแล้ว แต่หลังจากที่เริ่มตั้งคำถามใหม่ก่อนนอน ผมกลับตื่นมาพร้อมความรู้สึกว่า วันนี้มีบางสิ่งดีๆกำลังรอฉันอยู่ และคุณรู้ไหมมันไม่ได้หยุดแค่ความรู้สึก สถานการณ์รอบตัวผมเริ่มเปลี่ยนตาม งานบางอย่างที่เคยติดขัดเริ่มไหลลื่น โอกาสใหม่ๆ ที่ไม่เคยคิดว่าจะเกิดขึ้น เริ่มปรากฏตรงหน้า งั้นทำให้ผมเข้าใจในสิ่งที่ครูทางจิตวิญญาณหลายคนพูดเสมอว่า โลกภายนอกคือภาพสะท้อนของโลกภายใน คุณไม่สามารถเปลี่ยนสิ่งที่อยู่ข้างนอกได้ จนกว่าคุณจะเปลี่ยนสิ่งที่อยู่ข้างใน ลองสังเกตดูสิ เวลาคุณเครียด โลกภายนอกดูวุ่นวายไปหมด เวลาคุณสบายใจ ทุกอย่างรอบตัวก็ดูเข้าที่เข้าทาง มันไม่ใช่เพราะโลกเปลี่ยน แต่เพราะเลนส์ที่คุณมองโลกเปลี่ยนต่างหาก และนั่นคือจุดเริ่มต้นของความมั่งคั่งที่แท้จริง วันหนึ่งผมถามตัวเองว่า ฉันจะเปลี่ยนมุมมองเรื่องเงิน ให้เป็นเรื่องเบาได้ไหม ฉันจะทำยังไงให้เงินเข้ามาอย่างเป็นธรรมชาติ โดยไม่ต้องเหนื่อยเกินไป ตอนนั้นผมยังไม่รู้ว่าคำตอบจะมาแบบไหน แต่ผมปล่อยให้คำถามนั้นฝังลงในใจก่อนจะหลับไป แล้วในเช้าวันรุ่งขึ้น ผมรู้สึกเหมือนมีบางอย่างชัดขึ้น ผมเห็นตัวเองจากมุมสูง เห็นว่าที่ผ่านมาผมกำลังพยายามไล่ตามเงิน แทนที่จะดึงดูดเงิน มันเหมือนผมกำลังผลักพลังแห่งความมั่งคั่ง ให้ออกห่างจากตัวเองโดยไม่รู้ตัว คุณลองคิดดูสิ เวลาคุณบอกว่าฉันอยากได้เงิน คุณกำลังยืนยันกับจักรวาลว่า ตอนนี้ฉันไม่มีเงิน จักรวาลไม่แปลภาษา มันสะท้อนความรู้สึกตรงๆ ดังนั้น ถ้าความรู้สึกของคุณคือขาด คุณจะดึงดูดสถานการณ์ที่ทำให้คุณรู้สึกขาดมากขึ้น แต่ถ้าคุณพูดกับตัวเองว่า ฉันรู้สึกขอบคุณที่เงินไหลเข้ามาในชีวิตอย่างง่ายดาย คุณกำลังยืนยันกับพลังจักรวาลว่า ฉันมีแล้ว และเมื่อคุณเชื่อว่ามีแล้ว จิตใต้สำนึกจะเริ่มสร้างเหตุการณ์ เพื่อให้สิ่งนั้นปรากฏขึ้นจริง นี่แหละคือกฎของจิต ผมอยากให้คุณเข้าใจบางอย่างที่สำคัญมาก การเสกเงินไม่ได้เกิดจากการพยายามควบคุมโลกภายนอก แต่มันเกิดจากการจัดระเบียบในจิตของคุณให้สอดคล้องกับพลังของความมั่งคั่ง จิตใต้สำนึกของคุณเหมือนห้องเครื่องของเรือ มันเป็นตัวขับเคลื่อนทุกการกระทำของคุณ ถ้าห้องเครื่องนี้ถูกตั้งโปรแกรมให้กลัวความล้มเหลว ต่อให้คุณพยายามแค่ไหน เรือก็จะพาคุณกลับไปที่เดิม ผมเคยตกอยู่ในวงจรแบบนั้น ได้เงินก้อนหนึ่งมาก็จริง แต่ไม่นานมันก็หายไปหมด ตอนนั้นผมไม่เข้าใจว่าทำไม ผมคิดว่ามันเป็นโชคร้าย แต่พอมองย้อนกลับผมรู้เลยว่า ผมไม่ได้ขาดเงิน ผมขาดภาพลักษณ์ภายในของคนที่คู่ควรกับเงิน ลึกๆในใจผมยังรู้สึกว่าผมไม่สมควรมีมากขนาดนั้น และเพียงแค่ความเชื่อนี้ ความเป็นจริงก็รีบจัดการคืนสิ่งที่ผมไม่รู้จักรักษาให้หายไป เพราะจิตใต้สำนึกทำหน้าที่รักษาความสอดคล้องระหว่าง สิ่งที่คุณเชื่อกับสิ่งที่คุณมี ถ้าคุณเชื่อว่าคุณเป็นคนธรรมดาที่ไม่วันร่ำรวย ต่อให้คุณถูกลอตเตอรี่ คุณก็จะหาทางกลับไปที่จุดที่คุณเชื่ออยู่ดี แต่ถ้าคุณเชื่อว่าคุณคือคนที่คู่ควรกับความอุดมสมบูรณ์ แม้วันนี้คุณจะเริ่มต้นจากศูนย์ คุณก็จะค่อยๆ ดึงดูดสิ่งที่คู่ควรกับความเชื่อนั้นเข้ามา นี่แหละคือเกมของจิตที่โลกไม่เคยสอนเราในโรงเรียน ผมอยากให้คุณเริ่มคืนนี้ด้วยสิ่งง่ายๆ ก่อนนอน หลับตาและพูดกับตัวเองว่า ฉันเปิดใจรับเงินความสุขและโอกาสที่เข้ามาอย่างง่ายดาย ไม่ต้องพยายามเชื่อทันที แค่พูดด้วยความรู้สึกผ่อนคลาย แล้วปล่อยให้จิตใต้สำนึกค่อยๆ ซึมซับคำสั่งนั้นไป เพราะทุกครั้งที่คุณพูด คุณกำลังเปลี่ยนโปรแกรมเก่าที่ฝังอยู่ในใจ อย่าประมาทพลังของการฝึกเล็กๆ แบบนี้ ผมเห็นมันเปลี่ยนชีวิตคนมานับถ้วน รวมถึงชีวิตของผมเอง เพียงไม่กี่สัปดาห์หลังจากเริ่มฝึก ผมเริ่มรู้สึกสบายกับเรื่องเงิน ไม่ใช่เพราะมีเงินเพิ่มทันที แต่เพราะพลังในใจผมเปลี่ยน ผมไม่รู้สึกขาดอีกต่อไป และเมื่อความรู้สึกขาดหายไป สิ่งที่เรียกว่าโอกาสก็เริ่มเดินเข้ามาเอง โลกภายนอกค่อยๆ สะท้อนสิ่งที่อยู่ภายใน คุณไม่ต้องเชื่อผมในตอนนี้ แต่ผมอยากให้คุณลองพิสูจน์ด้วยตัวเองคืนนี้ ก่อนนอน อย่าคิดถึงสิ่งที่ยังไม่มี ให้คิดถึงสิ่งที่คุณอยากมีแล้วรู้สึกว่ามันเกิดขึ้นแล้ว ไม่ต้องฝืน แค่รู้สึกได้จริงแม้เพียงเสี้ยววินาที แล้วดูสิว่าพรุ่งนี้คุณจะตื่นมาในพลังแบบไหน
จากความเชื่อเก่าสู่ภาพใหม่ในจิตที่มั่งคั่ง ในคืนหนึ่งที่ผมนั่งเงียบๆอยู่ในห้องมืด ผมเริ่มเห็นความจริงบางอย่างที่ผมไม่เคยยอมรับมาก่อน มันคือความจริงที่ว่า ตลอดชีวิตที่ผ่านมา ผมไม่เคยกลัวความจนเท่ากับที่ผมกลัวจะรวย ฟังดูแปลกใช่ไหม แต่ลองมองให้ลึกลงไปสิ ในใจของหลายคนมีเสียงบางอย่างพูดอยู่เงียบๆว่า ถ้าฉันมีเงินมาก คนอื่นจะอิจฉา ถ้าฉันรวย ฉันอาจถูกเกลียด ถ้าฉันประสบความสำเร็จมากไป คนรอบข้างจะห่างเหิน เสียงเหล่านี้คือรากลึกของโปรแกรมที่ถูกฝังไว้ตั้งแต่เด็ก มันไม่ได้อยู่ในหัว แต่มันอยู่ในจิตใต้สำนึกที่คุณไม่เคยตรวจสอบ ในวัยเด็ก เราได้ยินคำพูดจากพ่อแม่ จากครู จากสังคมว่า อย่าโลภนะลูก คนรวยมักไม่ซื่อสัตย์ เงินไม่ใช่ทุกอย่างของชีวิต แล้วเราก็เก็บประโยคเหล่านั้นไว้โดยไม่รู้ตัว ต่อมาเมื่อโตขึ้น เราพยายามทำงานหนักเพื่อรวย แต่ลึกๆในใจกลับรู้สึกไม่ปลอดภัยกับความร่ำรวย มันเลยเกิดแรงต้านในใจที่มองไม่เห็น คุณอาจพูดว่าอยากมีเงิน แต่จิตใต้สำนึกกลับดึงคุณกลับไปสู่ความเคยชินที่รู้สึกปลอดภัย และความปลอดภัยของคุณคือ การอยู่ในสภาวะขาดแคลน เพราะคุณคุ้นชินกับมันมานาน ผมเคยตกอยู่ในวงจรนี้นานหลายปี ได้เงินมาก็หายไป เงินเข้ามาก็เจอปัญหาใหม่ เงินเพิ่มขึ้นแต่ใจกลับเครียดกว่าเดิม จนวันหนึ่งผมตัดสินใจถามตัวเองตรงๆว่า จริง ๆ แล้วฉันรู้สึกยังไงกับคำว่ารวย คำตอบที่โผล่มาทันทีคือกลัว กลัวว่าถ้ารวยแล้วจะเปลี่ยนไป กลัวว่าคนรอบข้างจะมองผมต่างออกไป กลัวว่าต้องรับผิดชอบมากขึ้น และเพียงแค่ผมยอมรับความกลัวนั้น ทุกอย่างก็เริ่มคลี่คลาย คุณรู้ไหม การเปลี่ยนแปลงเริ่มต้นในวินาทีที่คุณกล้ายอมรับความจริงในใจตัวเอง ไม่ใช่การปฏิเสธมัน แต่คือการมองมันตรงๆ แล้วเลือกจะสร้างภาพใหม่แทน ผมเริ่มสร้างภาพในใจใหม่ก่อนนอนทุกคืน ภาพที่ผมอยู่ในบ้านที่สงบ มีแสงแดดยามเช้าส่องผ่านหน้าต่าง ผมทำงานในสิ่งที่รัก และมีเงินไหลเข้ามาอย่างง่ายดาย ผมจินตนาการถึงรอยยิ้มของคนรอบข้างที่มีความสุขกับผม ไม่มีความรู้สึกผิด ไม่มีความกลัว มีแต่ความเบาและขอบคุณ ผมหลับไปพร้อมภาพนั้นทุกคืน จนกระทั่งมันเริ่มกลายเป็นความรู้สึกจริงในใจ และจากวันนั้น โลกภายนอกของผมก็ค่อยๆ สะท้อนภาพนั้นกลับมา โอกาสใหม่ๆ เข้ามาแบบไม่ต้องไล่ตาม คนใหม่ๆ ที่มีพลังงานดีเข้ามาในชีวิต รายได้เพิ่มขึ้นโดยไม่รู้สึกว่าต้องต่อสู้ นี่แหละคือสิ่งที่ผมเรียกว่า พลังของภาพในใจ เพราะจิตใต้สำนึกของคุณไม่เข้าใจภาษา มันเข้าใจแต่ภาพและความรู้สึก สิ่งที่คุณรู้สึกซ้ำๆก่อนนอน คือสิ่งที่มันจะสร้างซ้ำในความเป็นจริง คุณอาจคิดว่าตัวเองกำลังตั้งเป้ารวย แต่ถ้าในใจคุณรู้สึกกลัว จิตจะเชื่อว่าความรวยคืออันตราย และมันจะปกป้องคุณจากสิ่งนั้นด้วยการทำให้คุณไม่รวย ดังนั้นอย่าพยายามต่อสู้กับมัน แต่ให้เปลี่ยนภาพแทน ทุกคืนก่อนนอน ผมอยากให้คุณลองทำสิ่งง่าย ๆ แค่จินตนาการว่าคุณมีแล้ว คุณเป็นแล้ว รู้สึกถึงความเบา ความอิสระ ความสบายที่มาพร้อมกับความมั่งคั่ง ไม่ต้องพยายามให้ภาพคมชัด ขอแค่รู้สึกจริงในใจ แล้วหลับไปพร้อมความรู้สึกนั้น เมื่อคุณทำซ้ำทุกคืน ภาพใหม่จะค่อยๆ แทนที่ภาพเก่า โปรแกรมใหม่จะเริ่มทำงานแทนโปรแกรมเดิมที่จำกัดคุณมาทั้งชีวิต นี่คือกระบวนการปลดล็อกจิตใต้สำนึกอย่างแท้จริง ไม่ใช่การพยายามควบคุมความคิด แต่คือการเปลี่ยนภาพและความรู้สึกที่คุณฝากไว้ในใจทุกคืน และเมื่อจิตเปลี่ยนทุกสิ่งในชีวิตจะขยับตาม มันอาจเริ่มจากความสงบในใจ
จากนั้นเป็นความมั่นใจ แล้วค่อยๆ เป็นความมั่งคั่งที่คุณไม่ต้องพยายามไล่ตามอีกต่อไป เพราะแท้จริงแล้วเงินไม่ได้มาจากความพยายาม แต่มาจากการสอดคล้อง เมื่อคุณสอดคล้องกับความมั่งคั่ง คุณจะไม่ต้องไล่มันอีก คุณจะกลายเป็นคนที่เงินวิ่งเข้าหาโดยธรรมชาติ คืนนี้ก่อนคุณหลับ อย่าพูดกับตัวเองว่า ฉันอยากรวย แต่พูดว่า ฉันสบายกับความมั่งคั่งที่อยู่รอบตัว รู้สึกถึงมัน เห็นมัน แล้วหลับไปเหมือนคนที่มีมันอยู่แล้ว เพราะเมื่อคุณเริ่มเชื่อว่ามีแล้ว จิตใต้สำนึกของคุณจะเริ่มสร้างเหตุการณ์ทั้งหมดให้ตรงกับความเชื่อนั้น นี่คือจุดเริ่มต้นของความมั่งคั่งถาวร
คืนที่คุณเลือกใหม่ คือจุดเริ่มต้นของชีวิตใหม่ หลังจากที่ผมฝึกคืนแล้วคืนเล่า จนเริ่มเห็นความเปลี่ยนแปลงในชีวิตจริง ผมเข้าใจลึกซึ้งเลยว่า พลังที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของมนุษย์ไม่ใช่ความพยายาม แต่คือความตั้งใจที่สอดคล้องกับจิต ทุกคืนที่คุณนอนหลับไปโดยไม่รู้ตัว คุณกำลังปล่อยให้จิตใต้สำนึกทำงานแทนคุณอยู่แล้ว แต่คำถามคือ มันทำงานเพื่อคุณหรือต้านคุณ ลองย้อนมองดูชีวิตคุณตอนนี้ ทุกสิ่งที่เกิดขึ้นในวันนี้ ล้วนเป็นผลสะท้อนของสิ่งที่คุณเชื่อไว้เมื่อวาน และทุกสิ่งที่จะเกิดขึ้นพรุ่งนี้ ก็จะเป็นผลสะท้อนของสิ่งที่คุณเชื่อในคืนนี้ ดังนั้น ถ้าคืนนี้คุณยังคิดซ้ำๆว่า ฉันไม่มี ฉันล้มเหลว ฉันไม่เก่งพอ คุณก็จะตื่นขึ้นมาในโลกที่เต็มไปด้วยหลักฐานยืนยันคำพูดเหล่านั้น แต่ถ้าคืนนี้คุณเปลี่ยนเสียงในหัวเป็น ฉันพร้อมแล้ว ฉันมีแล้ว ฉันคู่ควรกับสิ่งดีๆ คุณจะตื่นขึ้นมาในโลกที่เริ่มขยับไปในทิศทางของความเป็นไปได้ เพราะจิตใต้สำนึกไม่ได้เลือกข้าง มันแค่ทำงานตามสิ่งที่คุณเชื่อ มันเหมือนเครื่องจักรที่ซื่อสัตย์ที่สุดในจักรวาล ไม่ว่าคุณจะป้อนคำสั่งแบบไหน มันก็จะสร้างสิ่งนั้นให้คุณเสมอ คุณอาจคิดว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องเล็ก แต่ความจริงคือ นี่คือกลไกแห่งการสร้างความจริงที่แท้จริง คุณไม่ได้ดึงดูดสิ่งที่คุณอยากได้ คุณดึงดูดสิ่งที่คุณเชื่อว่าเป็นจริงอยู่แล้ว และความเชื่อเหล่านี้ถูกเขียนขึ้นใหม่ได้ทุกคืน ก่อนที่คุณจะหลับตา ผมเริ่มสังเกตว่า เวลาผมตั้งเจตนาเล็กๆก่อนนอนเช่น คืนนี้ขอให้ฉันเห็นทางออกใหม่ของธุรกิจ หรือคืนนี้ขอให้ฉันได้ไอเดียที่สามารถช่วยผู้คนและสร้างรายได้ไปพร้อมกัน จิตใต้สำนึกจะเริ่มประมวลผลทันที แม้ในขณะที่ผมหลับ แล้วเช้าวันรุ่งขึ้น ผมจะได้แรงบันดาลใจแบบไม่รู้ที่มา เหมือนมีใครมากระซิบในหู ผมเริ่มจดสิ่งเหล่านี้ลงในสมุดข้างเตียง บางคืนมันเป็นแค่คำหนึ่งประโยคเดียว แต่หลายครั้งมันกลายเป็นแนวทางที่เปลี่ยนชีวิตผมไปทางทิศทาง ผมอยากบอกคุณอย่างนี้ คุณไม่จำเป็นต้องเป็นนักบวช ไม่จำเป็นต้องเป็นกูรู หรือคนมีพลังพิเศษ คุณแค่ต้องเป็นผู้เลือกที่มีสติ เลือกสิ่งที่คุณจะฝากไว้กับจิตก่อนนอน เลือกคำที่คุณจะพูดกับตัวเองเป็นคำสุดท้ายของวัน เลือกภาพที่คุณจะปล่อยให้มันอยู่ในหัวก่อนที่สติจะดับลง เพราะในช่วงเวลานั้น สมองคุณกำลังเปิดประตูสู่โลกภายใน มันพร้อมจะรับทุกอย่างที่คุณฝากไว้ และในวันรุ่งขึ้น มันจะเริ่มสร้างโลกให้ตรงกับสิ่งนั้น คืนนี้อย่าปล่อยให้ความกลัวเป็นสิ่งสุดท้ายที่คุณคิดถึง อย่าปล่อยให้ความเครียดเป็นพลังสุดท้ายที่คุณรู้สึก ให้ความรู้สึกขอบคุณเป็นสิ่งสุดท้ายก่อนหลับ เพราะความขอบคุณคือคลื่นพลังงานสูงที่สุดในจักรวาล มันสั่นสะเทือนตรงกับพลังของความมั่งคั่ง พูดเบาๆกับตัวเองว่า ฉันขอบคุณที่เงิน ความสุข และโอกาสดีๆ ไหลเข้ามาในชีวิตฉันอย่างง่ายดาย พูดแล้วรู้สึกถึงความจริงของมัน แม้คุณจะยังไม่เห็นด้วยตา แต่จิตของคุณจะเริ่มเห็นก่อนเสมอ เพราะภาพที่คุณสร้างในใจคืนนี้ จะกลายเป็นความจริงที่คุณยืนอยู่ในวันพรุ่งนี้ คุณไม่ต้องรู้ว่ามันจะเกิดขึ้นยังไง คุณไม่ต้องพยายามบังคับเส้นทาง คุณแค่ต้องเชื่อและรู้สึกได้จริงว่ามันเริ่มขึ้นแล้ว นี่คือศิลปะแห่งการเสกชีวิตใหม่ในยามหลับ คุณไม่ได้แค่พักผ่อนร่างกาย คุณกำลังปล่อยให้จิตใต้สำนึกสร้างโลกใบใหม่ให้คุณ และในเช้าวันหนึ่ง เมื่อคุณตื่นขึ้นมา คุณจะพบว่าทุกอย่างรอบตัวเริ่มเปลี่ยนโดยที่คุณไม่ได้ฝืนอะไร ความสัมพันธ์ดีขึ้น รายได้เพิ่มขึ้น สุขภาพดีขึ้น ไม่ใช่เพราะคุณทำงานหนักขึ้น แต่เพราะคุณตั้งโปรแกรมจิตของคุณใหม่ คืนนี้ลองถามคำถามนี้กับตัวเอง ฉันจะปล่อยให้จิตของฉันทำงานเพื่อฉัน หรือทำงานต้านฉัน เพราะทุกคืนคือทางแยก คุณจะปลูกเมล็ดพันธุ์ของความกลัว หรือเมล็ดพันธุ์ของความมั่งคั่ง คุณจะหลับไปพร้อมความหนัก หรือความเบา คุณจะเลือกฝันเดิม หรือเริ่มฝันใหม่ ทางเลือกนั้นอยู่ในมือคุณเสมอ และเมื่อคุณเลือกที่จะหลับไปพร้อมความเชื่อใหม่ คุณไม่ได้แค่เปลี่ยนคืนหนึ่ง แต่คุณกำลังเปลี่ยนเส้นทางทั้งชีวิตของคุณเลยทีเดียว ถ้าคืนนี้คุณรู้สึกถึงพลังบางอย่างที่ขยับอยู่ในใจ ขอให้คุณเริ่มต้นคืนนี้ด้วยความตั้งใจใหม่ เพราะแค่คืนเดียวก็อาจเปลี่ยนชีวิตได้ทั้งชีวิต ขอบคุณที่รับฟัง CoachWanchai พอดแคสต์ อย่าลืมกดติดตามช่องนี้ เพื่อไม่พลาดตอนใหม่ที่จะพาคุณกลับมาพบพลังในตัวเองอีกครั้ง คืนนี้ขอให้คุณนอนหลับพร้อมพลังแห่งความมั่งคั่ง แล้วพรุ่งนี้เรามาเริ่มต้นโลกใบใหม่ไปด้วยกัน